นี่ค่ะ มีโดนัทไดโนเสาร์ด้วย
ไม่เจอจุดนั้นเลย
ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็กำลังขี่ไดโนเสาร์กันนะคะ ว้าว กั๊ตจังจะกินหางพี่เขาแล้ว กั๊ตจังติดกำแพงค่ะ แอคเตอร์กำลังมันเลยนะคะ เลี้ยวมาทางนี้หน่อยครับ มาแล้วครับ ไดโนเสาร์สองพี่น้อง ได้ตัวหางตุ้มเหมือนกันเลยนะคะ มาแล้ว แอคเตอร์แซงมา แอคเตอร์แซงมากระจังตามมาอยู่ กั๊ตจังไล่งับหางแอคเตอร์ งับ กั๊ตจังงับหางแอคเตอร์ แอคเตอร์มัวแต่ปิดหน้า แอคเตอร์มองเห็นทางเปล่า อ้าว ชนกันแล้วสองพี่น้อง
ฉันไม่หาพ่อแล้วนะ
กั๊ตจังรู้สึกยังไงบ้างคะลูก มาแล้วมาแล้ว ว้าว จะหมดรอบแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เด็กๆนะคะกำลัง เล่นบ่อทรายนะคะ หาฟอสซิลไดโนเสาร์กันอยู่ค่ะ พี่กั๊ตจังปัดใหญ่เลย นี่ มีฟอสซิลไดโนเสาร์ให้เด็กๆเล่นนะคะทรายที่นี่ก็จะเป็นทรายแบบละเอียดอ่ะ ตรงกลางจะเป็นบ่อทรายนะคะ ให้เด็กๆได้ขุดหาฟอสซิลกันส่วนด้านรอบๆ ก็จะเป็นการขี่ไดโนเสาร์นะคะ